เมื่อวานกลับมาจากเกาะช้าง วันนี้เป็นวันหยุดวันหนึ่งพรุ่งนี้ก็จะไปที่ ปราณบุรีต่อ แต่วันนี้เราต้องจอดรถตากแดดนี่แดดดีหน่อย นี่เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดครับ ฉีดครับที่ผ้า อันนี้ผสมแอลกอฮอล์ด้วยนะครับฆ่าเชื้อไวรัสเชื้อรา แล้วก็วัดเช็ดเบาะครับ เช็ดทุกแถว เช็ดทุกแถว เรารักครอบครัวเราต้องดูแล ป้องกันทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ในยุคนี้ การทำความสะอาด แล้วก็ฆ่าเชื้อ เป็นอะไรที่ต้องทำมากครับช่วงนี้ เราทำขนาดนี้ละ เวลาที่เดินทางกับเรา อยากให้ทุกท่าน ให้ความร่วมมือเราโดยการสวมแมสระหว่างที่อยู่ในสวมแมสหน้ากาก ระหว่างที่อยู่ในรถด้วยครับถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากให้ใครถอดครับ ทั้งนี้เพื่อตัวท่านเองและก็ ครอบครัวของท่านครับแล้วก็ คนขับ อย่างที่บอกครับทุกคนต่างมีครอบครัวที่ต้องดูแล แล้วก็ต้องเอาชีวิตให้รอดในยุคโควิด เท่านี้แหละครับกับความร่วมมือระหว่างการเดินทาง ทำภายในเสร็จแล้วครับ ต่อไปนี้เหลือฆ่าเชื้อ อันนี้แอลกอฮอล์ 90% รถสะอาดหมดละ นี่นะฮะ ยุงยังไม่เหลือยุงยังตายอ่ะ คิดเอาแล้วกัน แค่ไวรัส ยุงยังตายเลยครับ